มาตัดไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมมา ห้าร้อยเมตรโอ้โหกูบินจากตรง <laughs> ลอดมาเรื่อยๆ <laughs> มันใช้เวลานิดนึง นะครับผมแต่ผมขอตัดแล้วกันตรงนั้นนะไม่งั้นเดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอาสักก่อน อืม มาครับมา ลูกหลานแห่งเมดิชีครับมา
Their deaths will not be in vain.
การตายพวกเขา จะต้องไม่แบบเปื้อม
From the ashes of Di Ravello's beloved flames,
จะผุยโพงในการไปเจอโอ้
Medici will rise
เมดิชีจะตื่นขึ้นมา
like the phoenix.
เหมือนนกฟีนิกซ์
Free world cheers with you.
โดยโลกอิสระที่ได้ รับ
Drink in your victory, Mediceans, for today
ต้องดื่มด่ำชัยชนะ ยารักษาสวันนี้
over.
สงครามได้จบลงแล้วลิ
For Dima,
ซาติมา
for all of Medici.
ซาเมดิชีทุกคน
Who's still out there?
ดีลาเปียอยู่ข้างนอกนั่นเราต้องตามหาเขาให้เจอแล้วฆ่าเขาซะ
Hey, why aren't you celebrating?
ทำไมนายไม่ฉลองล่ะ
People died,
มีคนดีต้องตายเยอะอนิกา
Danica.
We got word that an advanced military chopper left the central tower
เราได้รับคำสั่งเอาวะ
before it collapsed.
ก่อนที่จะ
Where is it now?
แล้ว ตอนนี้อยู่นะ
My sources say it flew into the volcano and no one has seen it come back out.
แรงบอก ว่ามัน บินไปที่ภูเขาไฟ
We can't let him escape.
เราจะไปเขาหนีไปไม่ได้เรา จะไปกับนายริโก้
Let's get him, Rico, for Dima.
ไปจับตัวเขามาเจอกันที่ภูเขาไฟนะวางให้ดีนะ
Volcano. Be careful. Di Ravenna won't go down easily.
ดีลาวิโอมันไม่จัดการง่ายๆแน่
For you, you.
เรากำลังไปหานายไอสารเร็ว เอาว่ามิดหน้ามันให้ภูเขาไฟทำอะไรออกเพื่อการนี้เพราะมันหนี นี่หาจุดตูดเลย
Head to the volcano, Rico. We'll meet you there.
ลงว่าไปที่ริโก้เอาว่ะ โอ้โหกูต้องไปอีกเหรอ โอ้เดี๋ยวมีเครื่องบินให้ถ้าไม่มีเครื่องบินให้นี่กูตาย ไป เออมา เย้
So, Rico, I've been thinking.
เลโก้ฉันคิดได้อย่าง
What are you planning on doing when we're done with the revolution and we have freedom and everything?
ว่า นายไม่แผนทำอะไรหรอกเมื่อ เราปฏิวัติเรียบ
What's next?
ร้อยเราได้อิสระทุกอย่างแล้วจะไงต่อไม่รู้
No, I hadn't really thought about it.
สิ ก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย
Well, it's time to start thinking, fat
ถึงเวลาคิดได้แล้วนะพวก
Okay, what are you going?
โอเค แล้วนายจะทำอะไรล่ะ
Eh, I was kind of thinking of going into business, you know?
ฉันคิดว่าอาจ จะไปทำธุรกิจ
Turn some of my garages into dealerships and become a salesman, eh?
เปิดโรงรถ นะแล้วกลายเป็นคนขาย
Really?
อ๋อเหรอจริงดิ
Yeah, yeah, you want to be my partner?
ใช่ นายอยากมาเป็น partner กับฉันไหมล่ะฟิ
Huh? Frigo and et cetera.
โก้เอสเตล่า
Dealers of fine automobiles.
เอาวะ
Our sales are revolutionary.
ราคาของเรา คือวิวัฒน์การปฏิวัติ
Eh, our prices are pure insanity.
ราคาของเรามันช่าง บริสุทธิ์
You guys have got to be kidding.
พวกนายต้องล้อเล่นกับฉันแน่เลย
Ah, yeah, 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 don't listen to her.
ก็ใช่อย่าฟังเธอริ โก้
Rico, we have got to do this.
เราไม่ได้ต้องเราต้องเตาอยู่นะ
Okay, we'll see.
โอเคเดี๋ยวได้เห็นกัน
No, no, no. Well, maybe we start small, eh?
มามาไม่ สุกเราเริ่มจาก เล็กๆไหม
You come stay at my grandma's, like when we were kids.
แบบนายมา ที่แกม ตอนที่เรา เป็นเด็ก
And then we can put some time in, eh?
เราก็ทำอะไรกันแต่กับซ่อมรถให้เสร็จ
Finish the car. We'll see, Mario.
จะไว้
Once Di Ravello's gone, the first thing I'm going to do is have a drink.
ดู กัน เมื่อดีเวลตายปุ๊บสิ่งแรกที่คือฉันจะดื่มและอยู่ชายหาดเงียบๆคนเดียว
Quiet beach. Hey, suit yourself, fratre.
อื ม
But after that...
เราพูดข้าวเสร็จแล้วหลังจากนั้นล่ะ เออ
Ravello's chopper is Bavarium shielded.
พอไป
It would be.
เอาวะ ก็ใช่
Bavarium shields aren't going to stop me.
รอบ มันหยุด
This is it, fratre.
ทำได้หรอ
Kick his ass.
เตะตูดเขายังไงล่ะ
Get in there, Rico. He'll show up.
กันเข้าไปล่ะเดี๋ยวเขาก็คงปรากฏตัวเองเอาวะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาไงอ่ะ แล้วกระสุนกูเบิร์ด กระสุนใช้คำว่าเกือบเบิร์ดเหลือปืนพกที่ เต็ม
We're all with you, Rico.
เรากำลังไปกันนะไปลงไปข้างล่างเลย ใช่ไหมเออเดี๋ยวก็งงไอ้ภูเขานี่มันมีไว้ทำอะไรวะ อ๋อ มันมีเหตุผลของมันนะครับ เอาว่ะเช็ดเค ว่ามาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ เอาเว้ย ภูเขาไฟเนี่ยนะ เอาเรื่องเกิน อะไรอ่ะฮะ ไม่พูดอะไรเลย ใส่ต้องทำร้ายเราไม่มีปืน
Come on, kill that bastardo, Rico!
ข้าสายเร็วไซลิโก้ นายพาทุกอย่างไปจากฉัน อุ้ยอุ้ย
The shield is down, Rico!
เออ โอ้ย โอ้โห แล้วมันยิงเลยเว้ย อือหือ ฉันจะจัดการแกให้ไปโลกหน้า หรอ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นกัน จริงหรือเปล่า อ๋อ เกาะหมดยังอ่ะแน่จริงเปิดเกาะคุยกูเด ดูซิว่านายจะหลบพ้นไหม เออ โอ้ นี่เราหลบหลังนี่หลบหลังก้อนหินก้อนนี้ไปดิ เออเป็นไง มึงคิดว่ามึงมีเทคนิคคนเดียวว่างั้นมึงคิดว่ามีคนเด็กคนเดียวเหรอ โอ้โห แป๊บเดียวมึงพังแล้ว นายอยู่ไหนขี้ขาด มึงก็จริงลงมาตัวตัวกูดิมึงไม่ลงมาตัวตัวกูเลยมึงจะมาขี้ หยุดซ่อนหยุด หยุด นายไม่ทันหนีมิสไซล์กูพ้นได้เหรอเหรอ แต่ก็รู้ อยู่ไหน เจอแล้ว เมื่อไหร่มึงจะหมด เออโอ้ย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  ออกมาได้อย่างเป็นคนดิโรดิเกส เอาว่ะไง นี่เราวนตรงนี้วนไปเรื่อยวนไปเรื่อย แล้วเราจะให้เรเบล drop ได้ไหม ให้ drop ได้ เฮ้ย นี่แรงกว่ามา special มาหาอะไรดีวะ นี่ รถถัง เออ มา เราต้องการกระสุน อยู่ไหนนี่ไงกูอยู่ใต้ตีนไง นี่ไงกูอยู่ใต้มึงไงมา กูเอาให้ให้หมดก่อนมีหลายลูก อยู่ไหน
The shield is down, Rico! Keep going, Rico!
เออโอ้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 เป็นไรเป็นไร แต่เบาๆแต่เบาๆออกมาแล้วตายอย่างมีเกียรติเรียวติเกต มึงหยุดแพร่มจี ไม่จริงมึงก็ลงมาตัวตัวกูดิมึงยังไม่ลงตัวเราไม่ลงตัวตัวกูเลย ฉันจะให้แกได้ชดใช้ แกอยู่ไหนพวกขี้ขลาดรถถังเราสู้เลยไม่ได้หรอกผมไม่เอารถถังอะ มาดิ ตายหมด มา เอาละ เฮ้ย โอ้โห อ่ะ โอ้โหแล้วแม่งปืนแม่งกระเด็นลงมาข้างล่างอ่ะคืออะไรวะฮะ ทำไมมันต้องกระเด็นลงมาข้างล่างวะเนี่ยฮะ กล่องแล้วไม่ก็เตะคุณเธอโดยโชว์ทีเดียวไม่ปิวตกอะไรวะเนี่ย ฮะ
Come on, kill that bastardo, Rico!
เอาดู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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเลย เลเวลดรอป รถถัง โอ้ special เอา rocket launcher ได้มา มันไม่เอาเบอร์สี่ อ่ะ โอเค เอาชิปหายแล้วมัน มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะ ที่มึงตัวตัวกูดิมึงยังไม่ตัวตัวกูเลย แหมไม่ตัวตัวผมเลยผมจะให้ เรื่องของกู เอาแล้วปืนกลน่ะ ชิปหายปืนกลไม่มี ว่าปืนกลไม่มีก็ไม่มี
Wait for the shield to come down.
อืม มาดิ หลบหลังหินไปเรื่อยๆ หลบไปเรื่อยๆ ไปติดก้อนหินน่ะอะไรวะ ฮะ หยุดซ่อนตัวได้แล้ว จิวก็หยุดหยุดหยุดบินแล้วก็ลงมาหากูนี่ แน่นอนดิมึงพลาดอะไรไปอ่ะมึงใช้ภาษีใครอ่ะแค่นั้นแหละ ฮะกูใช้ภาษีใคร เร็วเก็บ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 
The shield is down, Rico!
เราต้องเปลี่ยนไปนี่วะ เออมา มา หมดยัง หมดเมื่อไหร่มึงเสร็จกู นี่ไง นี่ไง อุ้ย
This chopper is tough!
โคตรเหนียวเลย
Now, Rico!
โอ้โหมึงดูมันดิมันยังขี้ขลาดเลยมึงด่ากูขี้ขลาดเลยพวก ฮะ โอ้ ยโว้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 ย โอ้โหแล้วแม่ง เออโอ้โห แล้วเออโอ้โหแล้วไม่คิวพอดี มากูไปเปลี่ยนแล้ว ไอ้อยู่ในขี้ขาด รอดูรอดู นี่ไง นี่ไงนี่ไงหมดตูด หมดตูด จริงปึกจะตีมือเออ โอ้ โอ้ โอ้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  เร็วเร็วเร็ว ยิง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 โอ้โห ใส่กูต้องอีกรอบแล้วมั้งเนี่ย มา ไอ้เหี้ยชิบหายบีคอนกูหมดอีก เวกับกูแล้ว หมดก็ต้องใช้เท่าที่มีครับหมดก็หมด เออ มาเรายังมีปืนอยู่อีกอะมา เก็บไปเรื่อยๆมันได้แค่นี้ครับมา มึงพวกขี้ขาดเหรอ ไม่จริงมึงก็ลงมาตัวกูเลย มึงยังไม่ลงตัวตัวกูเลย อืมยังไม่ลงตัวตัวกูเลย เออบอกเลยกูว่าใช้วิธีนี้อ่ะมึงเล่นกับ เอาไว้แล้วมัน เออมา ยิง มา มา ยิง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  หมดเวลาเพราะ เออ เออมาดิ มาปืนกูมีแค่นี้ก็ใช้แค่เนี้ย จะเอาอะไรมา โรดิเกต แน่จริงมึงก็มาตัวตัวกูมึงยังไม่ตัวตัวกูเลยแม่งยิงตัวตัวกูได้อย่างเนี้ยไอ้ มาบอกข่าวเวิร์ดมึงดูตัวมึงเองก่อนเถอะมึงใช้อะไรมึงใช้ฮอกัน เฮ้ยไม่นี่ก่อ โอ้โหเมื่อไหร่มึงจะ หายวะเนี่ย อืมอ่ะ เออมาดิ ฉันไม่มีวันแพ้แพ้พ่อมึงสิ ขึ้นหลอดแล้วอ่ะ เออมา อย่าไปเรื่อยเดี๋ยวก็พัง มึงก็จะกูเด มันส่งอะไรไหมกูว่าในพวกที่แม่งอะฮะ โอ้ เออ มึงแค่บอกว่ากูเนี่ยกูเห็นแล้ว อือหือ เออ มา แต่แค่นี้แหละกระสุนกูจะหมดแล้ว มาดิ โอ้ยเว้ย โอ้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  โอ้โหไม่ดักหน้ากูอีกโอ้โห มา ยิงโดนก้อนหินตลอดเลย เราเปลี่ยนก้อนแล้วเลยหยุดซ่อนได้แล้ว ของกูที่มึงมันก็หยุดบินดิก็หยุดบินดิลงมาโตโตกู งั้นไม่หยุดบินกูเลย มันจะแทบไม่ลดเลยอ่ะ เออ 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 เอาเหอะเรื่องของมึง
The shield is down, Rico!
ยิงไม่โดนเนี่ยไอ้เหี้ยปืนมันก็ยิงสวนไม่อีก เออเรื่องของมึง Where are you? มามามาได้อยู่ได้อยู่ กระสุนกูจะหมดก่อนหรือเปล่าวะประเด็นเนี่ยดิ เออ เออ โอ้โหแล้วไม่ยิง อืม ไปเถอะ มันก็ล่องแร่แร่ร่อนแล้วอะบอกเลย โอ้โหแล้วแม่งกระหน่ำกูยิงแบบนี้ อืม การเล็งไม่ได้แม่งทำให้เสียอะไร เล็งไกลไม่ได้อะ ต้องคอยระวังระเบิดดิเพราะไม่โปรยระเบิดมั่วแล้ว มันโปรยระเบิดมั่วนี้ ยิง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  จะถังเปล่าวะประเด็นเนี่ยดิ มันจะผ่านเปล่าวะฮะ เออ เรื่องของมูดิมึงก็หยุดบินดิมึงไม่หยุดบินมึงอย่ามาพูดคำนั้นกับกูเชียวนะ อย่าไม่หมดอย่าไม่หมดเราดูข้างบนเอา เออ อ๋อเร็ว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 
The shield is down, Rico!
ยิงยิงแรกไปเลยยิงยิงแรกไปเลยยิงแยกแยกแรกไปเลย เออมันอยู่ไหนวะอีกพวกขี้ขาด ไม่รู้อะ เออเป็นไง โอ้โห
The shield is down, Rico!
เออมีมีมีปืนกลอยู่เออ อุ้ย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  เออเรื่องของกู เรื่องกูกูจะซ่อนแม่มึงบินได้กูก็ซ่อนได้ มากูยังมีปืน กูยังมีปืนคกอีกด้วยเอ้ยบีกชุดหนึ่งพอแล้ว แม็กหนึ่งแม็กหนึ่งเซี่ยวหนึ่ง เออหลบหลังก้อนหิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเล่นโปยอย่างนี้เลย บินแล้วโปยบินแล้วโปยหมอนี่ อืม มันอยู่เฉยๆแค่ตอนมีเกาะไอ้เหี้ยเนี่ย เอาวะมา มามึงจะพังแล้วมึงจะพังแล้วมึง อยู่ไหน กูอยู่ มึงมึง ยังไม่ได้อีกเหรอ ยังไม่พังอีกเหรออ้าว โหนึกว่าไม่พังอีกโอ้โหให้ตายเหอะ กว่าจะพัง เออ ไงพวกขี้ขาด
You will not destroy
แกทำอะไรฉันไม่ได้
Yes, I am
ฉันคือสเตปาติโน่ฉันจะไม่ถูกเผาตาย
I do not die.
ฉันจะไม่ตายฮะ ไอ้สารเลวเว้ย
By ending my reign, you throw a nation into
นายได้โยนประเทศนี้ วิเดชีจะต้องตกอยู่ภายในจะล่มสลายถ้าไม่มีฉัน นายควรจะรู้เลยไหมเขาเป็นฮอตอีทอมเธอคนที่ตกลงกับฉันไหม แล้วรับเลี้ยงนาย ฉัน ฉันพลาดได้สูญเสียประเทศฉันทำประเทศเสีย อะไรวะเนี่ยฮะฉันทำผิดพลาด กูขออนุญาตฉันได้อนุญาตให้แบบนี้ กูขี้เกียจคุยอ่ะเออยิงทิ้งดีกว่า นะ ยิงทิ้งแม่งไปเลยเออ รำคาญ ขี้เกียจฟังแม่งแพร่มแล้วอีขี้โกงนี่ตายห่าไปเถอะ ให้ตายสิเออ โอ้โหไง เอาแล้วก็จบจบนี้เลยเหรอ จบไปไม่มีคัดทรง cutscene อะไรแบบเอนดิ้งเอนดิ้งไม่มีเลย <laughs> จบแบบนี้เลย ป้าปะเนี่ยฮะจบนี้เลยเหรอโหนี่ final boss มันก็สุดจริง โกงจริงอะไรจริงครับเรื่องนี้ เออรู้แล้ว เอาแล้วจบนี้เลย เอาว่ะ
The Ministry of Illumination and Stability would like to address some rumors that have been floating around about the death of our beloved general.
ท่านเทศมนตรี เอา วะอ๋อ ถึง การตายการไปของ
The government's official stance is that if there is no body, there is no problem.
รัฐบาล ไม่มีใครแล้ว ฮะ
General Di Ravello must be taking some much-deserved me time.
ผู้ อ๋อจะ ต้องบอกว่าผมตอนถึงเวลานี้แน่นอน เขาไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
Viva la General!
เอาวะ
If there is a general.
แล้วจะพูดผู้พันนั่นแหละ อะไรวะ อะไรครับเนี่ย อ่ะ โอเค ถ้าจบแล้วก็ดีโอเคงั้นผมขอ โอ้โห โอเคงั้นผมขออนุญาตตัด part ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไม่ไม่มี cut ส่ง cutscene เลยเลย มีเครดิตขึ้นแล้วจบเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัด part นี้ไว้ก่อนนะครับผม จบกับเกม Just Cause หนึ่งเกมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อในเกมหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับผม สำหรับ part ที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ถ้าชอบกดติดตามกด subscribe อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวมาอ่านครับ สวัสดีครับ